ขอสวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าในเบรกสำคัญของช่วงเวลาหลังเลิกงานของ เอฟ ซี ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ผมให้ เอฟ ซี ชมพระเอ่อเหรียญกษาหมุนเวียนในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่มีความงดงามและเข้มขลังด้วยพระบารมีเหรียญนี้นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญ แปดสิบ พรรษานะครับ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้านหน้านะครับประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ เก้า ฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีครึ่งพระองค์ครับทรงผินพระพักตร์ไปที่ด้านซ้ายของเหรียญ ส่วนของไส้เหรียญและขอบนอกมีรอยแยกเล็กน้อยเนื่องจากผ่าน ประสบการณ์นะครับเหรียญนี้แต่ยังมีความเข้มขลังคมชัดด้วยพระบารมี ผมซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับจารึกข้อความตรงขอบเหรียญว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหา ภูมิพลอดุลยเดชนะครับประเทศไทยนะครับ ตรงขอบนอกมีฟันเฟืองถี่เสลียบสลับเรียบนะครับเป็นแบบเหรียญไทยนะครับ พลิกไปชมด้านหลังเหรียญ มีตราสัญลักษณ์นะครับ พระราช พิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ สิบ บาทนะครับ ซึ่งมีลักษณะนะครับที่มีความสำคัญมากๆนะครับ คือมีตาพระราชลัญจกรนะครับอยู่ตรงกลางนะครับ ส่วนด้านบนมี พระมหาพิชัยมงกุฎครอบอยู่นะครับแล้วก็มีด้านหลังมีพระ นพปฎลมหาเศวตฉัตรนะครับและเครื่องสูงประจำพระองค์แล้วก็มีด้านล่างอีกสองข้าง เป็นพระมหานพปฎลมหาเศวตฉัตรเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งงดงามเข้มขลังคมชัดด้วยพระบารมีของพระองค์ท่านนะครับเหรียญนี้ผ่านประสบการณ์ ผ่านล่องรอยนะครับมีร่องรอยการใช้นะครับแต่ว่าก็ยังมีความเข้มขลังด้วยพระบารมีในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ เอฟ ซี สังเกตดูนะครับ สุดยอดเข้มขลังนะครับเป็นเหรียญรายการที่นิยมของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญรายการนิยม ผมขอบคุณ เอฟ ซี ที่เช่าบูชานะครับพระเครื่องสำคัญเหรียญสำคัญของช่องเรารวมทั้งกดแชร์กด วิวและเท็กซ์รีวิวทุกคลิปวิดีโอนะครับ เอฟ ซี ให้สิ่งใดผม มาสิ่งดีๆนะครับขอให้กลับไปตอบแทน เอฟ ซี เป็นร้อยเท่าพันทวีนะครับขอบคุณครับ